สวัสดีค่ะ ครูนุชมั่งคั่งค่ะ ครูนุชอยู่ในโครงการพัฒนาคนให้เป็นครู ในโปรเจกต์ระเบิดตัวตนเป็นครูออนไลน์สังกัดอาจารย์กบค่ะ ถ้าให้พูดถึงคอร์สระเบิดตัวตนเป็นครูออนไลน์ ครูนุชก็คิดถึงคอร์สที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นครู อย่างตัวครูนุชเองนี่แหละค่ะ อดีตเคยเป็นนักบัญชีที่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ในวันหนึ่งที่ครูนุชตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตัดสินใจที่จะเข้ามาเรียนรู้ในคอร์สระเบิดตัวตนเป็นครูออนไลน์ มันทำให้ครูนุชได้รู้ว่าตัวครูนุชเองค่ะ มีศักยภาพแค่ไหน เพราะอะไร เพราะอาจารย์กบค่ะ เพราะอาจารย์กบเป็นอาจารย์ที่เก่งมากๆค่ะ ท่านเป็นโค้ช NLP ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกเชิงลึก ท่านเป็นนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เชิงลึก ท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการตลาดออนไลน์ ท่านมีผลงานในการโค้ชคนในการสร้างคอร์สมามากกว่า100คอร์ส และรูปแบบการเรียนการสอนของอาจารย์นะคะ เป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่ทำให้เราได้ลงมือทำจริง เพราะฉะนั้นพวกเราครูนุชนะคะ หรือทีมครูที่เราอยู่ในสังกัดอาจารย์กบด้วยกันนะคะ เราได้สร้างคอร์สของตัวเอง แล้วก็สร้างคอร์สทีมค่ะ มากกว่า100คอร์ส เรามีห้องฝึกสอนจริง ห้องเรียนจริง อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์กบพาพวกเราทำค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปิดศักยภาพตัวเอง อยากสร้างคอร์ส อยากมีคอร์ส ตอนนี้คอร์สระเบิดตัวตนเป็นครูออนไลน์ค่ะ เปิดรุ่นที่ 4 แล้ว ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะทักครูนุชมาได้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ